ผมล้มผมแบบ ข้ามหน้าต่างไปแล้วแล้วก็โดนปลายมีดของมันแทง
อ๋อ
โดนฟันบ่อยครับ
ขีดเนื้อเยื่อฮะ
อะ
เอ้า
ตัวเหี้ย
ก็แม่งกดเฟซแน่เลยเฮียหัวโลนี่
เบสเบสเบส
โกดเฟสเสียงเลื่อย
เฮ้ย
เฮ้ยฮิวบิลลี่
ไอ้ดาว
ไอ้น้อง
เจอกูคนแรกกูกดออกเลยอ๋อสัตว์
แล้วก็เจอจริงด้วย
คนแรกกดออกเลยฮะ
ถ้ากูล้มกูกดออกอะ
ไอ้เหี้ยแม่งกู
โอ้ยเฮีย ไม่
ผมจะไปช่วยบอทนะ
ไม่กดเฮียแล้ว
ไม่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 
เฮียแล้ว ไอ้ควาย
ไอ้ดาวไอ้เหี้ยเจอกูแน่
อะไร
เอ้า
ไอ้บอทมันย่อทำไมพี่มิ้นย่อทำไม
เฮียเฮียแล้วกูจะ
เจอกูแน่เจอกูแน่คนนั้นน่ะ
ซ่อมต่อนะคะวัยรุ่นมาตีกูล้มกูกดออก
เท้าใครวะ ใครวะ ใครวะใครวะ
เฮ้ย
ไอ้
อย่าขอร้องอ่ะ
ไม่บัตรมา
ขอร้อง
ไอ้มันเนียนนี่มันทำตัวเหมือนบอทมา
แค่ตัวมันบอดนี้ก็ดี
ไอ้มันจุกกู
เฮ้ยบอทหรือเปล่าบอทหรือเปล่า
มันบอดหรือเปล่า
ตีดูก่อนเอาบอท
ไอ้บอด
เอาบอทจริงด้วย
มันบอดมันอิมบอดเลยไอ้บอดมันอิมตี
อ๋อ
เหี้ยไม่ฆ่าหน้าเต่ารัวๆคนกวนตีนนะ
เอาเจอบอทจุก
เนี่ย
เอากู
สมบัติจูไอ้เหี้ย
ติด เฮ้ย
สมบัติจูไอ้เหี้ย
กูติดพี่ติดผมติด
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
จูสมบัติจูไง เหี้ย
ผมดักก่อนเอาดักก่อนจ้า
โดนบอทเจียงโดนบอทเจียง
เอ้ยเรื่องนี้80%แล้ว
โดนบอทเจียง
เดี๋ยวมึงตายมาเล่นก่อน
สมอเฮาส์สมอเฮาส์80%อย่ารักมาสมอเฮาส์
โอ้ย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 
โอ้ยโอ้ยมาตัดตกเอา
เอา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 โอ้ยจะรอจังหวะไปนี้หน่อย
เฮ้ย
เชี่ย เชี่ยไอสัตว์เม็ดกิฟไอ้เหี้ย กูกดออก
ไอ้ยาว
กูเป็นไร มันในเนี่ย
แม่งเอาเม็ดกิฟมาด้วยไอ้เหี้ย มึงตีไม่โดนใครมึง
เออดีบอ
สวยสวยสวย สวย มาแล้ว
<laughs>
ไอ้เหี้ยเฟิร์กอ๋อกูว่าอยู่ทำไมมาตีกูโดนแม่งตีรวย
มาโคยน้อง
ไอ้เหี้ยตีรวยเอ้ยบล็อกบล็อก
บล็อกรูดบล็อกรูดเร็วมาบล็อกเลย
เสียงแบบเป็นมาก็ชัดอ่ะ
No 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 no.
ไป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 
มาแล้วไอ้เหี้ยมันช้าเลือดมาแล้วไอ้เหี้ย